รอบนี้ลงทุนเอาสไลเดอร์มาให้ทุกคนดูดิครับเ
ว่าใครจะเล่นงูทุก อี พี ไม่
กด subscribe
กด subscribe กด subscribe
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 กด subscribe อย่าห้าล้าน
อยากห้าล้าน sub เลย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะวันนี้นะคะอยู่กับรายการสไลเดอร์เจอจุดจุดจุดอะไรนะ
เห็นไหมผู้หลานไม่อยากให้พูด
อะไรนะ
วันนี้ครับ วันนี้ครับผมวันนี้ครับ โอเคตาลมึงเอาหมาเอาไปเก็บก่อนวันนี้ครับผมได้เอาสัตว์ในตำนานมาครับทีม
โอ้ยน้ำลาย
คือแบบคนคอมเมนต์ว่าเอาคนสวยๆมาเขาอยากเห็น react ว่าคนตูเจอแล้วเป็นไงบ้างเพราะตอนนี้ทุกคนอ่ะเขาหลอนที่เขาเจองูเจอจระเข้ ไปดูหน้านางเงือกเราครับว่านางเงือกเราสวยแค่ไหนเชิญครับ อันนี้คือนางเงือกที่แบบว่าเขาเขาเลือกผิดเขาจะสวยฮะแต่นางเงือกคือสวยอยู่นี่ครับผมนี่ ซึ่งวันนี้ครับเราจะไปดูว่าถ้าเขาเข้าช่องถูกเขาจะเจอน้องแพรวที่เป็นนางเงือกน้อยนั้นหรือเขาจะเจอนางเงือกยักษ์ที่อยู่ในช่องนี้กันแน่นะครับใครเข้าช่องถูกนี่ก็น้องแพรวก็จะแบบป้อนขนมนะคะอย่างเงี้ยเลยอึบก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่น้องอึบนะไปดูนะครับว่าเดอะสกาเขาจะเป็นไงบ้างไปดูกัน รอบนี้ลงทุนเอาสไลเดอร์มาให้ทุกคนดูดิครับ คือจะได้ไม่ต้องมาแบบว่าอึกอักอึกอักกันนะทุกคนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเซตเสร็จเราค่อยเคลียร์คนเข้าแล้วก็ออกมาเล่นทีละคนเหมือนเดิมครับไม่งั้นเดี๋ยวขอแอบมาดูกัน มามาเลยครับพี่หมาคนแรกเจ้าเก่าเลยครับผม มาแล้วเว้ย
บอกเลยว่าขนลุกขนพอง
คุณมาครับรอบนี้ผมทำอลังการดูหน้าผมครับนี่ดูนี่สไลเดอร์สุดหรรษาดูนี่ดูน่ารักขึ้นกว่าเดิมมันช่วยทำให้พี่ผ่อนคลายขึ้น
มือเก่งตั้งแต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยมือเป็นอะไร
มานี่คุณไม่ได้คุณมาครับเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
หนึ่ง หนึ่งครับ
ทำไมรอบนี้คุณดูไม่ค่อยกลัวคุณมากลัวอะไร
กลัวนะ ไม่รู้มันมันมืดมากเลยว่า
คุณกลัวอะไรคุณมาโอ้ยโทษโทษโทษคุณมาคุณกลัวอะไร
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นสไลเดอร์มาแล้วเอาหน้าลงแล้วก็แบบเข้าไปเลย เอาอันนี้มาเพราะคุณเลยนะ เพราะคุณชอบเบรกกลางทางคุณอะ
ไม่ไม่
ขึ้นเลยดีกว่าโห
ผมไม่ใช่งูหรอก
เออไม่ใช่หรอกว่าใครจะเล่นงูทุก อี พี
รอบนี้พี่มาร์คเลือกเบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะ
อ่า
ทำไมคุณตื่นเต้นวะ
ใจเราไปไกลแล้วไง
เฮ้ยพี่อันมันจะพูดดิไม่ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวผมทำใจเองผมทำใจ
ไม่จะช่วยจะช่วยไง ไม่เดี๋ยวเผื่ออันตรายพี่จะช่วย save
ผมทำเองได้
เดี๋ยวพี่มาร์คไซเดอร์มันแรงไปนะเบอร์หนึ่งนะครับโอเค
หนึ่งสอง
เฮ้ย
มาอะไรเนี่ยคุณอีกแล้วนะทุก อี พี เลยเนี่ยเอามือตรงนะแล้วพุ่งไปเลย
พร้อมนะมาร์ค่
หนึ ง
มาร์คไปมาร์ค ขออยู่ในนี้เลยได้ป่ะ
เฮ้ย
ผมขออยู่ในนี้ได้ไหมบาทอีโทเอ้ยอุ้ย
นี่ วะ
พวกนี้หิวมากเดี๋ยวผมนั่งเป็นเพื่อนไม่เหงาไหมครับ
เหงาค่ะเหงามากเลย
เหงาใช่ไหมได้ได้แต่ผมนั่งเป็นเพื่อนมามา
แฟนแฟนพี่ก็อยู่ข้างบนแฟนแฟนพี่ก็อยู่ข้างบน
แม่ขอโทษครับ
เป็นแฟน
อ๋อ
เอ้ยครับมาแล้วเว้ยครับมาแล้วรอบนี้มึงหยุดไม่ได้แล้วครับจะมีสไลเดอร์มานี่มานี่อยู่มานี่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองตอบไปด้วย
ไอ้มามึงเลือกเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
ไหนก็เหมือนกัน
เออเบอร์ไหนเร็วๆ
เบอร์สองพี่
โอเคเบอร์สองครับลงมาเร็ว
พี่ขอเอาขาลง
ไม่ได้เอาหน้าลงเร็วๆมึงกลัวสไลเดอร์หรือกลัวอะไร
กลัวข้างในนั่นน่ะ
เอาอือ ครับน่ากลัวไหมมึงดูนี่มึงดูดี
อุ้ยเขาไม่เห็นเหรอ
เขาไม่เห็นเหรอมึงสติหลุดแล้วเนี่ยเรามองลงไปตรงนี้ พี่ครับหันหน้ามาหน่อยครับ
อุ้ยอุ้ย
มึงนี่โง่ไอ้วัน
อุ้ย
เอา
อุ้ย
มึงนี่มึงเลือกเบอร์อะไร
เบอร์สอง
ทำไมมึงเลือกเบอร์นี้
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
พี่พี่ขอใหม่เหอะ
อืมกลับบ้านไปรอ
อ่าคนต่อไปมา
ไอ้น็อตมาเลยไอ้พวกกลัวๆก่อนไอ้น็อตน็อตเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองน็อต
เบอร์หนึ่งครับ
ฮะ
เฮ้ย
พวกมึงปลอมปลอมแล้วปลอม
นี่เขาด่าปลอมอ่ะ
ต้องอย่างนี้ใครเขาจะเล่นงูทุก อี พี เนาะ
เออใครเขาจะเล่นงูทุก อี พี
มาน็อตเบอร์หนึ่งครับ
เฮ้
พร้อมแล้วดิ่งไหมครับ
เบอร์หนึ่งไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
น่ากลัวกว่างูอีก
อนุดูไอ้ทองอนุ
ไอ้ทอมมึงนี่ ทอมจะทำอะไร
ไอ้ทอง ไอ้ทองเข้าไปแล้วพานุ
ไอ้ทอมน้องไม่มีเพื่อนไม่ต้องมีเพื่อนบอกไปตอนนี้เลยจริงงูนะมันวิ่งเหนียวเหนียว ไอ้แมนเหรอไอ้แมนเหรอไอ้แมนอะไรไอ้แมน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  เฮ้ยพี่บอกแล้วนี้น่ากลัวมากแมนพี่แนะนำเว้ยเบอร์หนึ่งเชื่อกูจริงๆเออดี
งั้นเอาเบอร์หนึ่ง พูดตรงๆเวลาไปเป็นคนเล่นอ่ะตื่นเต้นจริง
แมนคิดดีๆนะ
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ
อะไร
โทรศัพท์เหรอ
ไอ้แมน เป็นไร
ลืมไปว่าเป้าแตก แล้วกางเกงในกระดาษด้วย
เห็นอะไร
ไข่ดีครับ
ใครทีมพอปเดียวฟางเหรอโอ้โหแล้วฟางกะทำอะไรเนี้ยไปเบอร์หนึ่ง
ตลอดเลย
พี่บอกเลยว่ารอบนี้แมนอาจจะล้มหายใจวายตายได้เป็นสิ่งที่แมนกลัวที่สุดในชีวิตแล้วจริงๆใช่
ผมไม่เคยกลัวอะไรนะ
เออมึงลองเข้าไปดู
เอานะ
ไป
หนึ่งสองสามไป
มันจะไปถึงใช่ไหม
เอออย่าจับอย่าจับอย่าจับ
เงียบเลย
ไปไหน
เข้าไป
ไปเข้าไปก่อน
พาเข้าไปไป เป้ามันแตกอยู่
ไอ้แมนมึงอย่าเขินมึงเขินอะไร
แมนกินสิ
ไอ้แมนกินดิ
セックス気持ちいいな
ไอ้แมนแมนหลอกทำไมมึงหลอกทำไม
ไม่เอาเขิน
เดี๋ยวพี่ไปอยู่แทนก็ได้
ไอ้พวกเวนแต่ก็กูมีความสุขสุดแล้วมึงดูดิไอ้เวนมึงอ่ะ
อ๋อนี่เป็นคนแรกเขาเข้าไปอยู่ด้วย
เออ ไปเท่มา
ไหนมานี่
เท่เลือกเบอร์ไหนเท่
เบอร์สอง
อ๋อเบอร์สองโอเค
เบอร์สองไปเท่ขึ้นข้างบน
ลากไปเลยลากไปเลย
นอนนอนลงมาก่อน
หน้ามึงสงสัยมาก
จะคิดว่าอะไรข้างใน
แมงมุมเหรอถ้าแมงมุมกูไม่เล่น
ใจกูแม่ไม่เอาลองดูก่อนลองดูก่อนไป
โดนเหล็ก
สองสามไป
เอ้ย อุ้ย เออเออ
เท่เท่ไม่เบอร์หนึ่ง
ได้ดูเบอร์หนึ่งดิ
ดูกันเต็มเลย
ได้ดูเบอร์หนึ่งดิ
จุกจุกแค่ว่าไม่จุก
เท่ไม่กล้าดูเท่กลัวหมิว
ไอ้แมนทำอะไรวะแมนทำอะไร
พี่หนุ่มกลัวอะไรคือเล่นสไลเดอร์หัวทิ่มเหรอ
ตอนแรกผมลองไปว่าเปียก
ไม่เปียกไง
โอเค
เบอร์หนึ่งนะ
ไฟ in the hole
นี่
เอาให้สุดๆนะพี่ดู
พี่หนุ่มเบอร์หนึ่งไป
หัวแตกด้วย
เคก็เจอมาแล้วจะหัวแตก
หนึ่งสองสามไป
นั่งเงียบอ่ะ
สายอีกทางก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
ตรงนี้ก็เลยครับผม
พี่เตยดูไว้นะครับ เริ่มเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ
เบอร์สองแล้วกัน
ทำไมถึงเบอร์สองครับเอาเบอร์หนึ่งไหมเอาให้ที่เปียกเอาเบอร์หนึ่งไหม
สไลเดอร์มันสีเขียวสีเขียวลางดี
แล้ว
แต่เลยออกมาทุกคนต้องจับเป้าไว้อะ
อะไรมึงอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าให้ไปถึงกลุ่มเป้าเลือกเบอร์สองอ่ะถูกแล้วพร้อมแล้ว
ไปเลย
ไปเลย ไอ้อ้ามอาหารมึงอะ ดีไหม ไม่ปล่อยด้วยมึงอันนี้คือไม่ใช่การแสดงทุกคนมันคือเรื่องจริงครับไม่มีการปล่อยด้วยทุกคนไปแล้ว ตังรู้สึกไง ไม่เอาเบอร์หนึ่งวะเขาโอกาสให้ให้เอาเบอร์หนึ่งเอาไหม
ไปดิ
นี่หัวแตกอีกคนหนึ่งนะทุกคน มีคนกลัวบ้านแตกนะมีคู่หนึ่งที่เขารักกันอยู่จุงจริงกันตลอดเลยไอ้ม่วงแพงไง เชียร์ให้ม่วงเข้าเบอร์หนึ่งแล้วเอากำแพงออกมาบ้านบึ้ง อิมอิมเตรียมชุดให้ช้างม่วงหน่อยเออเออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ม่วงมามาเล่นกันคนสุดท้ายพอดีคลิปหมดไอ้ม่วงกลัวสัตว์ชนิดนี้มากไปดูดิไปดูดิม่วงบอกม่วงไม่กลัวงูคลิปที่แล้วม่วงจอยใช่ป่ะแบบเฉยๆเลยอ่ะ
ปกติผมไม่มี reaction กับอะไรอยู่แล้ว
โอเค
พี่อยากได้ reaction แบบไหนดีกว่า เดี๋ยวผมแสดงให้ก็ได้
อีกแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ยทุกคนไอ้ม่วงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมันบอกมันบอกพี่ว่าไงบ้างเมื่อกี้บอกว่าอยากได้ reaction แบบไหนมันบอกเงี้ย
เดี๋ยวคลิปมันจะไม่ peak
เบอร์หนึ่งน่ากลัวมากเบอร์สองจิ๊บจอยพี่แนะนำถ้าม่วงแน่จริงม่วงเอาเบอร์หนึ่งดีกว่าที่อยากเห็นม่วงพี่ไงม่วงแบบนี้เลยกล้าปะได้ไหมม่วงอะไร
มันคืออะไร
เดี๋ยวช้าพุ่งแล้วกอดเบอร์หนึ่งน่ากลัวมากอยากเห็นวิ่งหนีออกมาแล้ว
โอ้โห
กำแพงมีอะไรพูดกับช้างม่วงก่อนไหมครับ
เออสู้ๆแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนเธอรู้แล้วเหรอว่าคืออะไรอะฮะ
มาทงมาเธอ
นี่
ชงมาเธอทุก
เนี่ยเห็นป่ะ
เบอร์หนึ่งนะม่วงคิดแล้วนะ
ครับ
คิดแล้วนะ
คิดแล้วนะ
หนึ่งสองสามไป
ปกติผมไม่มี reaction กับอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะไม่ peak
อยากเห็นวิ่งหนีออกมาแล้ว ทำแพง มีมีอะไรอยากบอกไหมไอ้ม่วงอะไรกลัวอะไร
กลัวอะไรตกลงกลัวอะไร
กลัวอะไร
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 ก็ไม่ก็ไม่ได้กลัวไง
ม่วงกลัวอะไรม่วง
ฮะ
กลัวข้างในหรือกลัวข้างนอก
ข้างในไม่เท่ากลัวข้างนอก
อ๋อ รักเดียวใจเดียวโหกลัวไหมวะกลัวไหมวะ
พี่เอกเอาเบอร์หนึ่ง
มึงไอ้เวร แล้วเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับไปครับทีม
รอบหนึ่ง
อะไร
ขอรอบหนึ่ง
อะไรไม่ได้
มากูขอเอง
เฮ้ย
แย่งกันเบอร์สองใช่ปะเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเดี๋ยวพุ่งพุ่งตามกันเข้าไปไอ้มาเข้าพี่
จะเอาอีกเหรอ
คุณเข้ามาโอเคได้เลย
ท็อปตาม อ่าไป
พวกนี้นี่จิตเสื่อม
อยากเล่นมันเป็นคลิปที่อยากเล่นที่สุดแล้วนี่
ให้เขาให้เขาให้เขาไปไปต่อต่อกันเลยไป
ไม่ต้องผลักนะเดี๋ยวไปเอง
เออไปเลย
ไอ้ ไอ้ไอ้ กางเกง กางเกง เอากางเกงคืนมา
เป็นคำแล้ว